ก็สวัสดีท่านผู้ชมนะครับพบผมอีกแล้วนะครับ <sighs> ช่างเหนื่อยจริงๆ โอเค วันนี้เราจะมาเล่น Minecraft นั่นเองนะครับ โอเคเราจะมาเล่นเกมแบบ Easy เลยนะครับ เตะโอริโอ10 บาท โอเค ตื้อตื้อตื้อโอเค เราจะปรับโหมดแค่easy เท่านั้น easy เท่านั้น แล้วก็ seed เอา seed ไหนดีเว้มันจะเป็น seed seed กูไม่เอา seed ของ Herobrine แน่นอน Seed อะไรดีว่า ช่างแม่งเหอะเอา seed ธรรมดาได้แหละ โอเค เริ่มกันเลย ช่วงนี้ผมก็อาจจะไม่ทำคลิปเท่าไหร่ เหมือนคนดังๆนะครับ โหลดเร็วๆสิ เฮ้ย กี่นาทีแล้วเนี่ย 1 นาที 35เอ้ย ไม่ใช่ หนึ่งอะไรวะ <laughs> มิงโอเค เมื่อเราอยู่เกาะพ่องมันเนย <laughs> โอเค ดูเหมือนว่าผมจะเห็นไก่สองตัวนะครับ ช่างแม่งตัวค่อยมาตีมึง เออชึบ ตัดไม้ก่อน โอเค ตัดไม้แล้ว โอเค EP นี้ก็เป็น EP แรกนะครับ การเอาชีวิตรอดจาก Minecraft นั่นเอง เหมือนแบกิว แต่ผมจะทำเป็นแบเกรียม นั่นเองนะครับ แบเกรียมใน Minecraft EP แรก <laughs> มันน่าจะค่อนข้างดีเลยเดียวนะครับ ผมครับไม้ก่อน ชิงชิงชิงโอเค ว่าเราได้ไม้ปุ๊บ แล้วก็ ต่อไป ทุกคนอาจจะสงสัยว่า YouTube เกิดมาได้อย่างไร นั่นคือกูไม่รู้ <laughs> ทำไมเหรอ โอเค ตัดไม้ต่อไปนะครับ ตัดต่อไป ช่วงนี้ผมก็ไม่เห็นหน้าตัวเองเลย <laughs> เพราะจากที่ได้เล่น Final Fantasy 3 ก็ ไม่มีใครคอมเมนต์เลยสักคอมเมนต์เดียว เมนต์แรกก็ไม่มี พูดจริง เมนต์แรกก็ไม่มี จริงๆ Fkkr tv เฮ้ย เมนต์แรก เมนต์แรกเว้ย โอเค โอเคครับ แล้วก็เก็บแอปเปิลนะครับ เก็บแอปเปิล โอเค โอเค เมื่อผมได้ไม้ประมาณเยอะแล้วนะครับ ผมก็ทำไป โอเค เดี๋ยวเราสร้างบ้านแล้ว Showtime โอ้ย ทำไปเรื่อยๆ โอเค ทำต่อไป เสียงทำไมแปลก เสียงไม่เต็มครับ ถึงแบบโคตรกากมาก เสียงในเกมเปล่าวะ <laughs> ชึบ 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 โอเค ทำต่อไป โอ้ แม่สาวน้อย ไม้ข้าจะหมดแล้ว <laughs> แบเกรียมบอกว่า โอ้ แม่สาวน้อย ไม้จะหมดแล้ว <laughs> ไม้จะหมดแล้ว <laughs> ไม้จะหมดแล้วสัตว์ โอเค เดี๋ยวขอตัดก่อน โอเค จากที่ผมได้ไม้มาแล้วนะครับ บ้านแม่งอยู่สักไกลเลย คุย โอเค คลิปนี้อาจจะมีการตัดต่อเยอะ เยอะนิดหน่อยก็ขออภัยด้วยนะครับ เพราะมันยาก
โทรดีกว่า เว้ยพิมพ์กูว่ายาว เออ ได้ยินปะเนี่ยได้ยินเปล่า
โอเค
ได้ยินปะเนี่ย เออกูบอกว่าไอ้นี่แฟนกูอะเออ เมื่อคืนอะกูเลิกกับมันแล้วใช่ปะล่ะเออ แล้วเมื่อเช้าอะกูมาเปิดเฟซมันมันมาบล็อกเฟซกูแต่กูเอายืมเฟซไอ้บุ๊กอะเปิดเข้าไปดูเฟซมัน แล้วมันก็ตั้งคบกับคนอื่นเว้ยเอ้ยไม่ถึงว่าตั้งคบอะแต่มีคนอื่นอะมาบอกรักหน้าเฟซแล้วมันก็ไม่บอกรักว่ามันใคร
โอเคครับ
เออแต่มันอะ
หนึ่งพีร้อยชิบหายเลยสัตว์
ทักไลน์มาหากู
อีเหี้ยขอตัดก่อนก็แล้วกันนะครับ
มันอะทักไลน์มาหากูว่ามาคิดถึงจะไปมีคนอื่นทำไม
ก็สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ